คลิปนี้เป็นคลิปบันเทิงนะครับ และเสียงอาจจะบอกโคตรดังนะครับ โอเคไปดูกันดีกว่านะครับ ฮึบ ให้มันรุดบัตรได้แบบ มันจะเสร็จพักไงเอ้ยกู อ้าววันดีไอ้สีม่วง มึงตายแน่เอ้ยอะไรข้างหลังวะนั่นน่ะเดี๋ยวกันนะเฮ้ยโพสต์ ได้เวลาลงท่อนะครับอีน้อง เฮ้ยแกฆ่าไปเยอะกูใช้แฮกอยู่นั่นแหละ <laughs> เดินแม่งดีกว่า มีอะไรอยู่ด้านหลังวะนั่นนะ ขอหาหลังหน่อยดิ อุ้ยเหี้ยส่งส่งมาเดินได้เหี้ยชิบหายแล้ว ยังอะไรจี
I like it K G.
เวลกู Well nice dude easy จี จี ไอ้นั่นตายแล้วแหละกูอ้า ใครดิกูอ้า อ้าช่วยกูด้วย อ้า โอเคจบกันดีกว่า <laughs> จบแล้วครับ <laughs> คือผมต้องขอโทษหน่อยขอโทษขอโทษที่ลงคลิปช้ามากตอนนั้นกูจะลงวันอังคารแต่ ไม่มีพื้นที่ให้พากย์เสียงอ่ะ